กลับมาค่ะทุกคนนะคะ เมื่อกี้เราค้างกันไว้ด้วยโจทย์ตัวอย่างที่สี่นะคะ แล้วโจทย์ตัวอย่างที่สี่เนี่ยพูดถึงน้ำหนักของนักเรียนจำนวนเจ็ดคน โดยมีค่าของน้ำหนักออกมาเป็น สี่สิบห้า เจ็ดสิบสอง แปดสิบ สี่สิบสาม ห้าสิบเจ็ด สี่สิบแปด หกสิบหก หน่วยเป็นกิโลกรัม ซึ่งโจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็คือต้องการอยากรู้ค่าของ x bar นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ดังนั้นค่ะจะหา x bar ได้ก็ต้องใช้สูตร แล้วสูตรที่ต้องมาใช้ณที่นี้ก็คือสูตรที่เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่หรือพูดง่ายๆว่าการหา x bar ที่เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ ฉะนั้นอาจารย์ขอเกริ่นก่อนว่าเวลาจะดูว่าโจทย์ข้อนี้มันเป็นแบบแจกแจงหรือไม่แจกแจงดูยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ สังเกตดูว่าโจทย์เขาต้องการศึกษาจำนวนปริมาณมากหรือว่าน้อย อย่างโจทย์ข้อนี้ศึกษาน้ำหนักของนักเรียนแค่เจ็ดคนเอง ถือว่าข้อนี้เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ ก็คือพูดง่ายว่าถ้าจำนวนข้อมูลที่โจทย์ให้มีจำนวนน้อยๆ อ่ะ โจทย์ให้จำนวนน้อยๆ ห้าคน สิบคน เอ่อ สิบเอ็ดคน สิบสองคน อะไรแบบเนี้ย แล้วในข้อมูลชุดนั้นไม่ค่อยมีตัวซ้ำกัน ไม่ค่อยมีตัวซ้ำกันต้องบอกแบบนี้นะคะ บางครั้งมันอาจจะมีซ้ำกันบ้าง ซ้ำกันสองตัว ซ้ำกันสามตัวอะไรแบบเนี้ย แต่ต้องบอกว่าถ้าการดูข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ คือดูจากข้อมูลที่เขากำหนดให้มีปริมาณน้อยๆนะคะ มีปริมาณน้อยๆ แค่นั้นแหละ หนูเห็นโจทย์ปุ๊บ หนูจะรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยเป็นข้อมูลแบบไหนนะคะ อย่างโจทย์ข้อนี้เห็นไหม เขาให้เราศึกษาแค่ปริมาณน้อยๆ แค่กี่คนเอง เจ็ดคน เท่ากับว่าโจทย์ข้อนี้จัดเป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ ดังนั้นเวลาดูดูแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ฉะนั้นเข้าสู่การหาค่าเฉลี่ยค่ะ หรือว่า x bar จากสูตรสูตรบอกว่า x bar เท่ากับ summation xi หารด้วย n ใหญ่ เมื่อตะกี้อาจารย์เคยบอกตัวแปรไปแล้วแต่ละตัวมันหมายความว่ายังไง x bar คือค่าเฉลี่ย xi คืออะไรนะ ที่เราเคยพูดกันไปแล้ว xi คือค่าของข้อมูลนะคะ xi คือค่าของข้อมูล แล้วข้อมูลชุดนี้พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร ฉะนั้นจากโจทย์ค่ะ พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนัก ดังนั้น xi ของเราคือค่าของข้อมูลน้ำหนักนั่นเองนะคะ โอเคไหม ต่อไปค่ะ n ค่ะ n คืออะไรล่ะอาจารย์ n คือจำนวนของข้อมูล ฉะนั้นจำนวนของข้อมูลคือสิ่งที่เราศึกษาอยู่นั้น ศึกษาเกี่ยวกับใคร ใครนะที่นี้เราศึกษาเกี่ยวกับใครอยู่ เกี่ยวกับนักเรียนนะคะ ดังนั้นจำนวนข้อมูลที่เราศึกษาเนี่ย นั่นคือข้อมูลเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับนักเรียน หรือพูดง่ายๆว่ามันค่าของ n ก็คือจำนวนนักเรียนที่เกิดขึ้นในโจทย์ข้อนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ได้เวลาแทนค่าลงในโจทย์ค่ะ summation คือการทำอะไรกันทุกคน คือการนำมาบวกกัน อาจารย์เคยบอกไปแล้วในเรื่องของสัญลักษณ์แสดงผลบวก xi ถ้าเขียนแบบนี้แสดงว่าตัวแปร x ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวแปร x มีมากกว่าหนึ่งตัวแน่นอน แต่ i ของเราจะไปจบด้วยตัวที่เท่าไหร่ ข้อนี้อาจารย์ไม่อยากให้ไปนั่งดูว่า i เท่ากับหนึ่งถึงอะไรไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะ ถ้าเขาพูดถึง summation xi นั่นหมายความว่าให้หนูเอาค่าของข้อมูลที่เกิดขึ้นในโจทย์ข้อนี้ นั่นคือค่าของข้อมูลน้ำหนัก ค่าของข้อมูลน้ำหนักที่เกิดขึ้นคือมีเลขอะไรบ้างที่เราเห็น สี่สิบห้า เจ็ดสิบสอง แปดสิบ สี่สิบสาม ห้าสิบเจ็ด สี่สิบแปด หกสิบหก ให้หนูนำค่าของข้อมูลน้ำหนักเนี่ยที่โจทย์ให้มานะคะ ตัวเลขต่างๆตรงนี้จับมาทำอะไรกัน summation จับมันมาบวกกันนั่นเอง ฉะนั้นอาจารย์จะทำการจับบวกกันค่ะ ดังนั้นเวลาบวกหนูไม่ต้องไปคิดเยอะลูก การหาค่าเฉลี่ยแค่จับมันบวกกัน ใครที่อยู่ตัวแรกก็ให้มันนับเป็นตัวตั้งต้นไปเลย ก็จะเริ่มที่ สี่สิบห้า นะคะ บวกกับ เจ็ดสิบสอง บวกกับ แปดสิบ บวกกับ สี่สิบสาม บวกกับ ห้าสิบเจ็ด บวกกับ สี่สิบแปด แล้วก็บวกกับ หกสิบหก ฉะนั้นทวนด้วยนะคะ ค่าของข้อมูลที่ให้มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉะนั้นเวลาหนูแทนผลบวกก็ต้องแทนให้ครบเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ครบถ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ summation xi เรากระจายออกมาแล้ว นั่นก็คือเอาค่าของข้อมูลมาบวกกัน แต่คราวนี้มันยังติดหารนะคะ หาร หารด้วย n n คือจำนวนของข้อมูล แล้วข้อมูลชุดนี้พูดถึงใคร ใครนะที่นี่ก็คือนักเรียน หรือพูดง่ายว่า n ของเรานั่นคือจำนวนนักเรียน จำนวนนักเรียนที่โจทย์กำหนดให้มีกี่คนคะ มีกี่คนคะ โจทย์กำหนดมาให้คือ เจ็ด คน ดังนั้นจำนวนข้อมูลหรือว่าค่า n ของเรานั้นคือ เจ็ด ค่ะทุกคนอุ๊ยคือ เจ็ด นะคะ อ่า แล้วก็ใส่มันลงไป เดี๋ยวบางคนบอกอาจารย์ เจ็ด มาจากไหน บางครั้งโจทย์อาจจะไม่ได้บอกว่าจำนวน เจ็ด คน โจทย์อาจจะบอกศึกษาน้ำหนักของนักเรียนดังนี้ แล้วก็ให้ค่าของข้อมูลมาเลย แล้วเวลาเราจะนับยังไงว่าจำนวนของนักเรียนมีกี่คน ไม่ต้องสนใจ ถ้าโจทย์ไม่ให้แบบนี้มานะคะ ไม่ให้จำนวนแบบระบุมา หนูก็แค่นับค่าของข้อมูลค่ะลูกว่ามีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แค่นั้นค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าจำนวนของข้อมูล อ่ะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่การคำนวณ ก็แค่ทำอะไรล่ะ สี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบสอง บวก แปดสิบ บวก สี่สิบสาม บวก ห้าสิบเจ็ด บวก สี่สิบแปด บวก หกสิบหก บวก ได้ สี่ร้อยสิบเอ็ด นะคะ อาจารย์ก็นำลงไปใส่ค่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ด ตรงนี้คือผลรวมของค่าของข้อมูลทั้งเจ็ดตัวนะคะ แต่มันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะ สี่ร้อยสิบเอ็ด ยังต้องหารด้วยเท่าไหร่อยู่ หารด้วยเจ็ดนะคะ ก่อนจะไปหารอาจารย์ขอทวนอีกหนึ่งรอบในการบวกอีกครั้งหนึ่ง สี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบสอง บวก แปดสิบ บวก สี่สิบสาม บวก ห้าสิบเจ็ด บวก สี่สิบแปด บวก หกสิบหก นะคะ อ่ะ ได้ยอดเท่าเดิม อ่ะ ฉะนั้นต่อไปค่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ด หารเจ็ดค่ะ ได้เท่าไหร่ ได้ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดห้าเจ็ดหนึ่งสี่สอง ฉะนั้นข้อนี้ถ้าเป็นทศนิยมแบบนี้อาจารย์บอกเลยว่าทุกครั้งให้ตอบเหลือแค่กี่ตำแหน่งทุกคน สอง ตำแหน่งนะคะ สอง ตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้ควรตอบเท่าไหร่คะ คิดตามเลย ข้อนี้ควรตอบอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด เจ็ดอะไร เจ็ดหนึ่งค่ะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เอาอาจารย์ทำไมถึงได้ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง เมื่อตะกี้นะคะ สิ่งที่เราได้มามันคือ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดห้า แล้วก็เยอะๆนะคะ ตามมาอีกเรื่อยๆเลย แต่เวลาเราต้องการคำตอบสุดท้ายที่เป็นสองตำแหน่ง ฉะนั้นต้องไปวิเคราะห์ตำแหน่งที่เท่าไหร่เสมอคะ ตำแหน่งที่สาม แต่ตำแหน่งที่สามมันเป็นเลขสี่ แสดงว่าต้องปัดขึ้นให้ตำแหน่งที่หนึ่งไหม ไม่นะคะ ถือว่าปัดทิ้งนะคะ ปัดทิ้งก็คือไม่เอา ดังนั้นคำตอบของมันก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้ว คราวนี้มาสรุปค่ะว่า ดังนั้นค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง มีหน่วยไหม มีหน่วยไหม ทุกคนดูหน่วยด้วยนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ปิด เอ เอ็น เอส กันด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่คือตัวอย่างข้อที่สี่ จะอธิบายยาวนิดนึงเพื่อให้เราเข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพอตัวอย่างข้อที่ห้าน่าจะเริ่มเก็ตขึ้นแล้วว่าการหาค่าเฉลี่ยจะเป็นยังไง ดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปจ้า